สวัสดีครับแซมขออนุญาตมาแนะนำรถสวยพร้อมใช้งานรถสภาพเดิมๆสีเดิมๆน็อตเดิมๆอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถหายากครับเป็น Toyota Revo Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ตัว E รถปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 82,000 เท่านั้นเองคันนี้เลย ราคา 579,000 บาทนะครับ รถสวยครับคันนี้แซมดูให้เรียบร้อยแล้วครับหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตเดิมๆนะครับ มาดูไฟหน้ากันก่อนเลยครับใสๆไฟหน้าเป็นแบบ ฮาโลเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เป็นไฟตัดหมอก เป็นหน้า Z Edition นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ทะเบียนสวยๆครับ3341นะครับ นี่ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสวยๆเลยนะครับ มาตรวจสอบคานกันก่อนเลยนะครับนี่ เม็ดกลมๆคมๆนะครับ นี่ครับจะมี โลโก้ตัว L อยู่ด้านนี้นะครับนี่นะครับ น็อตเดิมๆไม่เคยไขไม่เคยขยับ แผงหม้อน้ำนะครับโลโก้โตโยต้าสเกอร์โตโยต้ายังอยู่ครบ นะครับนี่ตัว R จะอยู่ด้านนี้นะครับเดิมๆ คานเดิมๆครับตอนนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตไฟหน้านะครับ ดำๆไม่เคยขยับ มาดูตรวจสอบน็อตแก้มกันนิดนึง นี่น็อตแก้มนี่ครับ น็อตแก้มเดิมๆนะครับนี่นะครับ น็อตฝากระโปรงนี่นะครับ เนียนๆ ไม่มีรอยถลอก ฝาหน้ามีโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ นี่ดูห้องเครื่องแห้งๆนี่นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับซ้ายยังไงขวาก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ นี่แผ่นเพจนะครับ เดิมๆสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบ นี่ อยู่ห้องเครื่องแห้งๆนะครับสวยๆนี่ น็อตฝากระโปรง เดิมๆครับไม่เคยขยับหน้าเดิมครับคันนี้ 100% คันนี้นะครับ มาตรวจสอบยางกันดีกว่า ยางบิสโตนนะครับ เป็นยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 11 นะครับนี่ ดู โช้ค นะครับ เดิมๆดำๆนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ สำเนาเล่มปี 18 150 แรงม้านะครับลำดับที่ 1 ของอาคเนแคปิตอลนะครับ ใหม่มากครับนี่ดู สมุดรับประกันหรือว่าในส่วนของคู่มือเนี่ยยังอยู่ในห่อพลาสติกอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ดู ผ้าหลังคาสะอาดครับ มีเล็กน้อยนิดเดียวนะครับที่เลอะ ครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ แถว2แทบไม่มีคนนั่งเลยครับสะอาดนะครับ สวยๆเลย นะครับ นี่ มาดูชัสซีกันหน่อย นี่ครับชัสซี แห้งๆนะครับ ไม่มีสนิม อันนี้เป็นร่องรอยตามการใช้งานปกตินะครับ นี่ซุ้มล้อ นะครับ นี่ ตัวนี้จะไม่มีแครี่บอยนะครับ จะเป็นกระบะ liner ปกตินะครับ ก้มดูนะครับ ช่วงล่างแห้งๆนะครับ เดิมๆล้ออะไรอยู่ครบ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้2จุด นะครับ เป็นตัว E 2.4E 150 แรงม้าเกียร์ออโต้นะครับ มาตรวจสอบฝั่งคนขับบ้างนะครับ เบาะก็จะมีรอยยับเล็กน้อยนะครับนิดเดียวนะครับ กุญแจรีโมทมีให้2ดอกพร้อมกับกุญแจ นี่กุญแจปกติ มีให้อีก1ดอก ยังไม่เคยใช้นะครับอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์ 82,264 เท่านั้นนะครับ หน้าจอวิทยุเป็นแบบ ปุ่มกดนะครับใส่ CD ใส่ตัว AUX 3.5 มิลนะครับแล้วก็ USB แอร์จะเป็นแบบมือหมุนนะครับเป็นเกียร์ออโต้ นะครับ สวยงามครับคันนี้แนะนำเลยนะครับใครหาอยู่นะครับเลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 มาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ สวยงามครับเสียง แผงข้างดำๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่มาแซมเปิดไฟหน้าให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ มาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึง เสียงเดิมๆครับนี่17 เดือน 7 ปี 18 ครับ แนะนำเลยครับใครหาอยู่4ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้รถปี 2018 เลขไมล์ 82,000 ราคา 579,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดก็คือราคา 579,000 บาทนะครับไม่มีบวก VAT เพิ่มเติมนะครับถ้าซื้อเป็นเงินสดส่วนถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ดอกเบี้ยแซมจะอยู่ที่ 2.99 นะครับ สำหรับลูกค้ามีประวัติหรือว่ามีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ12 รอบบิลขึ้นไป 2.99 ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 84 เดือนเลยหรือว่า 7 ปีนะครับ ถ้าเกิดมีใครสนใจก็โทรหาแซมได้นะครับ 0863543692 นะครับผม อยู่ที่เดิมครับบางพลีสมุทรปราการสี่แยกคลองขุดนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 0863543692 นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ